สวัสดีครับผมอันนี้เราจากเพจมังกรฟ้าสำนักงานใหญ่นะครับผมวันนี้เราตอบคำถามว่าทำไมเราถึงให้ซื้อฝากร้านเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าวันนี้เราเอาลอตเตอรี่ตัวจริงทั้งหมดสแกนเข้าระบบคลาวด์ของเรานี่วิธีสแกนครับนะครับให้ดูเลยครับให้ดูเนื้องานเน้นๆเลยครับเดี๋ยวเราสแกนอย่างนี้นะครับเราสแกนเข้าไปตรงนี้นะครับพอสแกนปุ๊บนะครับเข้าระบบนี้เลยครับสแกน นะครับ นี่ครับ เครื่องสแกนของเรานะครับผมจะสแกนตัวเลขเข้าในระบบเป็นตัวจริงทุกใบนะครับผมต้องย้ำว่าเป็นตัวจริงทุกใบเข้าระบบลูกค้าที่จะมาซื้อกับทางมังกรฟ้าหรือทางตัวแทนเนี่ยได้นำเลขตัวจริงให้ลูกค้าได้ดูเลยว่าเรามีของจริงเลขนี้เป็นเลขจริงของเรานะครับผมแล้วเดี๋ยวผมจะพาเข้าไปดูในระบบกันครับว่าเป็นยังไง ที่ผมจะพาเข้ามาดูระบบของมังกรฟ้าลอตเตอรี่ออนไลน์นะครับนี่คือลอตเตอรี่ใบจริงนะครับผมที่เราสแกนในเมื่อกี้นี้คุณลูกค้าต้องการซื้อเลขจากมังกรฟ้าคุณลูกค้าสามารถติดต่อตัวแทนของมังกรฟ้าใน Facebook ได้เลยพอติดต่อตัวแทนปุ๊บคุณลูกค้าครับแจ้งตัวแทนว่าวันนี้ฉันอยากได้เลขสามสิบหกเอาเลขท้ายสองตัวนะครับตัวแทนจะค้นหาให้ท่านครับมาแล้วครับระบบขึ้นมาแล้วครับผมว่าตอนนี้เรามีเลขสามสิบหกให้ท่านเลือกเท่าไหร่นะครับมีเยอะมากท่านสามารถเลือกกับตัวแทนได้เลยท่านจะเอากี่ใบสองใบสามใบสี่ใบหรือเป็นชุดก็สามารถซื้อได้ข้อดีของมังกรฟ้าคืออะไรครับวันนี้นะครับท่านซื้อฝากร้านกับมังกรฟ้าอย่างแรกเลยท่านปลอดภัยเพราะว่าขนส่งเลขท่านหรือลอตเตอรี่ท่านจะไม่สูญหายไม่ฉีกไม่ขาดหรือไม่หายระหว่างทางแล้วมังกรฟ้ายืนยันความเป็นตัวตนหรือความเป็นเจ้าของของท่านอย่างร้อยเปอร์เซ็นต์ข้อที่สองสะดวกรวดเร็วครับผมวันนี้ท่านอยู่ดีท่านอยากว่าเฮ้ยฉันได้โค้ดลับมาอะเลขห้าหกเลขเจ็ดแปดหรือเลขอะไรที่ดังๆท่านสามารถซื้อได้ก่อนใครแล้วซื้อไวกว่าใครอันนี้คือจุดแข็งของมังกรฟ้าเลยอย่างที่สามวันถึงประกาศผลรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยพอท่านประกาศปุ๊บนะครับแอดมินของตัวแทนมังกรฟ้าโทรหาท่านนะครับภายในหนึ่งชั่วโมงบอกว่าคุณลูกค้าครับวันนี้คุณลูกค้าถูกรางวัลที่หนึ่งนะครับและภายในยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับเงินของรางวัลที่หนึ่งจะโอนเข้าบัญชีของคุณลูกค้าทันทีเลยอันนี้คือจุดแข็งของมังกรฟ้าเราครับฝากเพจมังกรฟ้าลอตเตอรี่ออนไลน์ซื้อง่ายปลอดภัยได้รับเงิน ร้อยเปอร์เซ็นต์